ขึ้นแท่นว่าที่นางเอกล่าสุดน้องมายูยอมเล่นละครแล้ว เรียกได้ว่าทำเอาคุณแม่พ่วงด้วยตำแหน่งผู้จัดคนสวยอย่างเมปฏิดากำเนิดพลอย ถึงกับตื่นเต้นสุดๆไปเลย หลังบุตรสาวสุดที่รักอย่างน้องมายูในวัยแปดขวบยอมเล่นละครแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้แม่เมย์เคยให้สัมภาษณ์ว่าน้องมายูไม่มีความสนใจจะเข้าสู่วงการบันเทิง ตามรอยคุณแม่เป็นนักแสดงแล้วก็เหมือนกับคุณพ่อด้วยซึ่งเรียกได้ว่าล่าสุด แม่เมย์ก็ได้โพสต์ภาพของลูกสาวพร้อมระบุข้อความว่ามายูยอมเล่นละครแล้วนะคะ แม่ตื่นเต้นแล้วหนึ่ง ไม่คาดฝันว่ามายูจะเล่น เริ่มแล้วติดใจแน่นอน แฮชแท็กนักแสดงท่านหนึ่ง แฮชแท็กหนึ่งฉาก แฮชแท็กกรงดอกสร้อย แฮชแท็กมายู รอดูตอนออกอากาศ รอคิว on air ค่ะ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวออกไปนั้น สาวอ้ำพัชราภาก็รีบคอมเมนต์อย่างไวเลยว่า โอ้ยหลาน มีเหล่าคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลย อาทิเช่น สวยจังเลยลูก รอดูแล้ว รอดูเลย นั่นเองละค่ะ